โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับป่าแม่เมาะ FC นะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เป็นพระนาคปรกใบมะขาม รุ่นแรกหลวงปู่แหวนสุจินโน ปี 2516 นะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ นี่ครับ วิธีการดูนาคปกรุ่นแรกนะครับ จะต้องดูเป็นพิมพ์หูยาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นพระแท้นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์หูยาวนะครับ นี่ หูยาวจะมี2บล็อกนะครับบล็อก1และบล็อก2ครับ ถ้าหูยาวแบบนี้จะเป็นบล็อก1นะครับ นี่ครับ หูยาวจะตรงลงมานะครับ เห็นไหมครับ หูจะตรงลงมาครับ นี่จะเป็นบล็อก1ครับ นะครับ มีทั้งเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อนวะนะครับ เนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ถ้าเจอหูสั้นนี้ถือว่าเกเลยนะครับ วันนี้ผมมาจัดหนักจัดเต็มนะครับ ถ้าหูสั้นนะครับ เกเลยนะครับ ต้องหูยาวนะครับ หูยาวเท่านั้นนะครับ นี่ครับจำดีๆนะครับ หูยาวถึงไหล่เลยนะครับ นะครับ จะมี2บล็อกนะครับบล็อก1บล็อก2วันนี้ผมไม่มีบล็อก2มาให้ชมนะครับ มีแต่บล็อก1นะนี่ครับ เนี่ยทุกองค์เป็นบล็อก1หมดเลยนะครับ นี่ ถ้าไปเลี่ยมมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นะครับผมพอดีผมกลัวหายนะ ผมเลยไปเลี่ยมมาครับ นี่บล็อก1นะครับ นี่หูยาวชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกองค์นะครับ มีแค่รุ่นเดียวนะครับ ปี16นะ มีแค่รุ่นเดียวนะ เป็น พิมพ์หูยาวนะครับจำไว้นะครับ พิมพ์หูยาว แล้วก็ มี2บล็อกบล็อก1บล็อก2องค์นี้เป็นบล็อก1นะครับบล็อก1จะเป็นหูตรงนะ ยาวแบบตรงๆนะครับบล็อก2เขาจะ ประมาณเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย หูเขาจะแบบบานๆออกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เพจป่าแม่เมาะ FC หรือ Facebook นะครับ Chayut Kamnanta นะครับ ผมก็เปิดนะ เปิดจำหน่ายนะครับ นี่องค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนเล่นหากันประมาณ 3,500 นะ ในตลาดเขาเล่นกันประมาณ 3,500 นะครับ ราคากลางนะ แต่ วันนี้นะครับมาจัดแบ่งปันให้กับท่านสมาชิก FC นะ ผมเอาองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยแชมป์ทุกเหรียญครับ รับประกันนะครับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ พระเก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ